<laughs> สวัสดีวัยรุ่นภูทร ก็สำหรับเวฟ125บังลมไม้ฟ้าคันนี้ เจ้าของบอกว่าเป็นเครื่องเดิมแล้วก็มีอาการเนี้ยบิดวอ บิดวอ <laughs> ทีนี้ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อย อาการก็ประมาณนี้ ทีนี้ผมก็ยังไม่รู้นะ เดี๋ยวเราไปรื้อแล้วเช็คดูกัน เราก็ ทำการรื้อหมด <laughs> อย่างแรกนะครับก็ สำหรับรถหัวฉีดที่ผมเช็คก็จะเช็คแรงดันปั๊มติ๊กก่อน ทำการเปิดสวิตช์ดู โอ้ ได้อยู่นะครับ อยู่ในเกณฑ์นะ ก็2 บาร์ 8นะครับเร่งดู ไม่ถึงกับตกยังอยู่ในเกณฑ์หนึ่ง ทีนี้เราไปต่อที่ไหนนะครับ ต่อมาเราก็มาดูที่ หัวฉีดกันว่ามันสกปรกหรือเปล่าครับ เพราะว่านี่บอกก่อนว่าก่อนหน้าก็ลองเปลี่ยนหัวเทียนกับปลั๊กหัวเทียนดูก็ไม่ดีขึ้น แรงดันก็อยู่ในเกณฑ์ ทีนี้ดูหัวฉีดบางครั้งอะ หัวฉีดมันสกปรกนะ แล้วทำให้จ่าย ได้ไม่เท่าเดิม เดี๋ยวเราไปเทสหัวฉีดกันก่อน เดี๋ยวเราก็ทำการนะครับเทสดูว่ามันจะได้กี่ซีซี อันนี้ผมเทสอยู่ที่โหมด3นะครับ โหมด3 1 นาทีมันต้อง ได้เท่าไหร่แล้วก็คูณ4 นี่เราก็ทำการล็อกนะครับไม่ให้น้ำมันมันไหล ปึ๊บ อันนี้ตั้งไว้แล้วนะครับอยู่ที่3 บาร์ แล้วก็กดเทสได้เลย ดูว่าได้เท่าไหร่แล้วมาคูณ4อันนี้อยู่ที่16 ซีซีนะครับ ขยับไปใกล้ๆนู่นให้ดูเห็น ครับ เห็นไหมจะอยู่ที่16นะ ที่16แล้วคูณ4ได้เท่าไหร่10คูณ4ได้40 6 4 24 40กับ24ได้64 64 65ประมาณนั้น หายไป30กว่าอาจจะเป็นสาเหตุที่ตรงนี้เดี๋ยวเราลองล้างหัวฉีดกันดูจะมาทำการล้างหัวฉีดกันดู เพื่อเป็นหัวปึ๊บแต่สำหรับหัวฉีด S3 มันจะเข้าพอดีรู นะครับพอดีรูกับตัวนี้ถ้าเป็นหัวฉีด S4 ก็ต้องใช้โอริงที่ตัวหนาๆใหญ่ๆมาใส่แทนนะครับ แล้วก็ส่วนตัวปลั๊กอ่ะ ผมแนะนำให้ ผ่านะมันจะใช้ได้ทั้ง S3 S4 ถ้าไม่ผ่าเดี๋ยวมันจะใส่ S3 ไม่ได้ นี่เราก็ลองดูก่อนนะครับว่ามันทำงานหรือยัง เนี่ยแป๊ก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 ทำงานแล้ว ทีนี้เราทำการล้างหัวฉีดด้วย Walk FI Cleaner System <laughs> ใช้ดีใช้จริง ก่อนอื่นแล้วก็เนี่ยหัวนี้ท้ายนี้ปุ๊บก็เสียบเข้าไปนะครับระวังกดให้แน่นนะครับ เดี๋ยวมันจะระเบิด <laughs> นี่เราก็ต้องเปิดหัวฉีดก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคทีนี้เดี๋ยวเรา มาลองดูกัน ว่ามันจะดีขึ้นไหมทีนี้เราก็ทำการ ใส่หัวฉีดกลับไปเนาะ แล้วเราก็อย่าลืมเสียบ ปลั๊กหัวฉีดด้วยนะ <laughs> ก็หลังจากเทสหัวฉีดเสร็จ ได้น้อยนะครับได้60 6เท่าไหร่วะ6 4 24 64 ซีซีเราก็ทำการล้างหัวฉีดด้วย Work FI Cleaner System <laughs> มีขายแล้วนะครับมาแล้วนะครับมาแล้ว ทีนี้เรามาติดเครื่องเร่งกันดู นะครับเพราะเมื่อกี้เร่ง ตอนแรกตอนที่ยังไม่ได้ดูแก้ไขที เรามาเร่งกันดู ไอเรื่อง slow มัน slow ได้ตั้งแต่แรกนั่นแหละ <laughs> แต่ว่าเรามาเร่งกันดูดีกว่า <laughs> เร่งได้เร่งดีเดี๋ยวผมจะมีไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งมาว่าสเปรย์ล้างหัวฉีดตัวนี้มันทำยังไงได้อีกเราล้างทั้งระบบไปเลยทั้งสายเลยมา ทีนี้พอเราจะมาล้างระบบนะครับ โดยที่ใส่กับ สายน้ำมันเชื้อเพลิงเลยนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมันจะมีหัวเนี้ยเพื่อ ต่อเลยนะครับ แล้วทำการต่อเข้าไป เสร็จ แล้วมันจะมีวาล์วปิดเปิดอยู่แล้ว เราอะต้องถอดปลั๊ก ปั๊มติ๊กด้วยนะไม่นั้นน้ำมันจะออกเวลาเรา เปิดกุญแจ ถอดลอยๆไว้แบบนี้ นี่เราก็มาสตาร์ทดู แล้วก็เปิดเข้าไป เดินเบาไว้สัก1 นาที ถึง3 นาทีเห็นไหมเดินเบาได้เห็นไหม น่าจะแรงนะ <laughs> เพื่อให้มันล้าง พวกที่อาจจะมีคราบสกปรกที่สายน้ำมันพวกนี้ นี่ก็ประมาณ1 นาที2 นาทีแล้วถ้าเดี๋ยวเราก็ประกอบกลับไปลองวิ่งดูว่าจะหายไม่หายเนาะโอเคได้ เรียบร้อย วัยรุ่น <laughs> ก็ส่งงานได้นะครับสรุปว่าเฮ้ยไม่ใช่สรุปว่า <laughs> หัวฉีด สกปรก นะครับบางทีการใช้งานไปนานๆ ก็ ทำให้อุดตันอะไรได้นะครับเราก็ทำการล้างแต่ถ้าเอารถมาที่ร้านแบบนี้ เช็คแบบนี้ล้างหัวฉีดแบบนี้ก็ ขั้นต่ำอยู่ที่300นะครับอยู่ที่ความยากง่ายด้วย นะครับก็อันนี้ก็ถือว่าจบงานได้เดี๋ยวก็ ประกอบแล้วก็ส่งงาน ก็อย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็ เก่งได้ครับ